สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือจะเชื่อ Subaru เอ็กซ์ วี สองจุดศูนย์ ไอ ถูกที่สุดในตลาดปี สองพันสิบสี่ สีดำเงามือเดียวป้ายแดงประกันใบชั้นหนึ่งก็ยังเหลือด้วยไฟหน้าเดิมจากโรงงานตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วยางเบิกให้ใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว rack หลังคาพร้อมเดินทางระบบห้ามเบรกได้มาที่ สี่ ล้อกันศาสตร์ สี่ บานโคตรครบ ไฟเบรกดวงที่ สาม ปัดฝนหลัง Subaru เอ็กซ์ วี เซ็นเซอร์หลัง สอง จุด diffuser หล่อๆ แบบนี้เลย และมีกล้องมองหลัง built-in ให้ด้วยนะครับ ด้านหลังก็อเนกประสงค์เบาะ หกสิบ สี่สิบ สามารถปรับพับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้ และมีจอหลังให้ด้วย หนึ่ง คู่ที่ภายในคันนี้ได้เลขไมล์มาที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโล ดูแลศูนย์ตลอด พวงมาลัย multifunction cruise control ระบบเกียร์ paddle shift คอนโซลเนียนๆไร้ริ้วรอย วิทยุ Kenwood เกียร์ออโต้มีโหมดสปอร์ตและมี shift lock ด้วย สามารถจอดแปะได้เบาะหนังสีดำโคตรเนียนไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย ที่ห้องเครื่องนะครับ เบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมสนิทรอยอาร์คห้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งปั๊มเบรก เอ บี เอส โคตรเดิมแบตเตอรี่ เอฟ บี ด้วยนะครับ ใครมองหารถ เอส ยู วี ไว้ลุย แล้วไว้ใช้งานได้จริงนะ คันนี้ผ่อน หกพันห้าร้อย ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลุย